I I want ten second
아, 오케이.
เออโหพี่เพื่อนแต่ก่อนเนี่ยผมพูดโคตรเก่งเลยนะก่อนผมพูดโคตรไวเลยนะรู้ป่ะแต่ก่อนเนี่ยผมพูดโคตรทันไม่มีใครพูดทันผมแต่ตอนเนี้ยโอ๊ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันอ่ะ keep going ต่อ
어, 어, ขอบคุณค่ะ
อ่า
어, 뜨거, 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 뜨거.
อ่า
오,
อ่าไม่มีใครบอกว่าร้อน
오, 이게 뭐지?
기분 그 지고 국지มันจีมันจีด้วยโต
이게 뭐지?
โนจะมันติงติงโมโตอชินะเซมาเกเนเตเฮรุโกซัมบริยาซาเดนิติตาเฮกุดูโมชิเฮกุดูโมชิเฮ้เฮกุดูโมชิ
이게 뭐 지?
이 게 뭐지
이게 뭐 지?
이 게 뭐지 아
안, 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 안.
เฮ้เฮ้เฮ้ พาโบ
찰리 바보.
กามินพาโบ
찰리 바보.
กามินพาโบ
너 바보?
Yes I know
오, 와, 오, 아로이.
same um กุ้ยช่าย
꾸차이?
เป็นอันอันนี้เรียกว่าอะไรเพื่อนมันมีกุ้ยช่ายกับอันเนี้ยเรียกว่าอะไรวะ
어, first eating.
First เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้กินนะครับผม มีกุ้ยช่ายที่ you ชอบอันเนี้ย you อ่ะ maybe you
이거 my my pen 가 어,
maybe you ไม่ชอบ hot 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 hot
뭐 음,
เอาไม่ไม่อือชอบ say ชอบไม่ชอบ say ไม่ชอบ
첩,
หืม
첩,
นี่อ่า
첩,
ชอบจริง
첩.
นี้กับกุ้ยช่ายอะไรมอมอ
아, 아, 네모난 거.
อ่ะในมองนั่นก็
어, before before we we eating.
ย่าในมองนั่นก็วีเดตอะ eating กุ้ยช่าย
어, more more we we together eating
อ๋อก็ อ่ะ
more อร่อย
คือกินอะไร we to get you we eat อร่อยอร่อย everything โอเค
Yes, yes, yes. Uh, now, 어, 언니, 언니 อร่อย
we together eat everything อร่อย yeah อ่ะ eat อร่อย
Really?
<laughs> ไว้เนี่ยนะ we
You why eat?
แหมบอกอร่อยทุกอย่างพอให้กินอาหารหมาไม่อร่อยอืมที่ให้เรากินอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย 오
อืมอืม
잠깐만 잠깐만 watermelon watermelon
เฮ้ย
찰리
ว้าว watermelon
watermelon power.
watermelon กามินกามิน
ขอบคุณค่ะ thank you ทุกคน
อร่อยจริง
Yes.
นอ
Mm, yes, also.
อืม
Very, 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 I don't know.
ไอไอ
Just, just อร่อย
ไอเรื่องกางเกงเสื้อนะ
อามินโปรเจกต์
อ่ะ
from ขอบคุณค่ะ thank you.
แม่งเลยแต่ก่อนพูดเก่งจริงนะผมแต่ก่อน you you know before before I อ่ะ number one
Number one.
number one พูดอ่ะ
Good.
แต่ก่อนอะ I number one พูดเลย จอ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 เลย
저, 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 저.
เออ now I we together อะ
어.
I'm แพ้เลย
Charlie.
อ่ะ อย่าพูดเยอะกิน อืม สวีทแบบไม่อาย ไม่อายแม่เลย
응. 소스, 소스 many.
โอเค โอเค sorry sorry I'm sorry you okay ไม่กลัวคุณหรอกผมบอกให้ หลังกล้องโดนไปแล้วผมบอกให้ นี่มันหน้ากล้องเลยไม่โดนอะไรแต่ผมไม่กลัวหรอก I'm sorry you okay โอเค
<laughs>
ให้เพื่อนๆรู้กันไปเลย
Yeah.
โอเค I'm sorry you okay
Yeah.
หลังกล้องนะบักไปแล้ว ไม่อยากจะเหลา
ขอบคุณค่ะ I'm sorry. Charlie, I'm sorry, sorry.
ใส่ซอสเยอะโดนบักแล้วผมจะบอกให้
이건 뭐지? かわいいかわいい Congratulations on your success. <gasps> ขอบคุณค่ะ Thank you, thank you, Gamin F C. Thank you so much.
เฮ้ย
Thank you.
โอเค อ่ะ โอเค โอเค
Okay, good.
โอเค โอเค
Good, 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 good.
โอเค โอเค หลังกล้องโดนบักไปแล้วบอกให้
음. อร่อยอร่อย
โอเค
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะ Thank you かわいい
ทำไมผมผมมันรู้สึกว่าตัวตัวเราดันติ่งนักสายเราชอบใส่แบบกุ้ยช่ายก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมหรือว่าข้าวก็ต้องแบบใส่ สมมติมีแบบ แต่ว่าเขาเขาเป็นคนที่แบบกินจิ้มน้อยมาก เฮ้ยเฮ้ย you you make your face same เลย นี่ดู เหมือนมากนะครับผม one two three <laughs>
Why you same?
When you gonna make up a same?
Why you're same? Charlie, Charlie. Charlie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Charlie.
Yeah.
<laughs> かわいい。Thank you, ขอบคุณค่ะ Thank you, everyone. Thank you, ขอบคุณค่ะ Charlie, Charlie. You, you, you.
ดูนะว่าเขาเรื่องเยอะไม่เยอะนะผมดูนะ
어, 이거 뭐지? 아, 팔찌.
แกล้งว่าหยอดนิด นึงนะแล้วเขาก็จะบอกว่าอร่อย
Oh my god.
ทั้งที่จริงๆไม่ได้หยอด
나라.
เฮ้ยอิทอร่อย
응,
อร่อย
응.
ว้าว
I want not sauce.
ไม่เอาซอส no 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 sauce เลย yeah
Yeah, sauce. I'm stop.
อืม
Um, different, very many, many eating we.
อืม กูไม่ได้ใส่สักช้อน อ่ะ you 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 want it โจกึมเยอะ
Yes, I need it, but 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 now now I want stop.
อืม เป็นไงล่ะ เกิดเป็นชาลีอ่ะ เป็นไงล่ะ นี่ไม่ได้มุกไม่ได้เตรียมนะครับ เป็นไงล่ะ ไม่ได้ใส่สักหยดอ่ะ เป็นไงล่ะ อะจอ Thank you thank you เดี๋ยว